สวัสดีเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน <laughs> วันรองวันสุดท้าย วันนี้แน่นอนตามสัญญา Universal USJ นะครับ ไป โอ้โห พอหลุดมาจากสถานีมันก็คือใช่เลย ถึงแล้ว อันนี้ไปเดินป่า <laughs> ดูดิดู
ยังไก่
กำลังเห็นประตูแล้ว จุดหมายปลายทางเราใกล้เข้ามาแล้ว และฝูงชนทั้งหลายก็ กำลังมีจุดหมายเดียวกันครับ รอบนี้บัตรเราซื้อเป็นแบบ e-ticket นะ พอดีวันที่เรามาในวันที่19 เขาเรียกว่าเป็นบัตรแบบ ticket B นะครับ ก็คือมันจะมี A B C ซึ่งมันก็ไม่ต่างกันแหละ มันต่างกันแค่ราคา ราคาก็คิดตามจำนวนอย่างเช่น จำนวนคนที่มาที่เขาคาดการไว้อะ ของเราก็อยู่ในระดับกลางไง อยู่ใน B ถ้า C แบบเขาก็ประเมินว่าแม่งต้องเป็นคนวันที่แบบคนมาพีคๆก็จะจ่ายเยอะ ก็ตั๋วก็แพงกว่าแค่นั้นเอง สวยมาก ตื่นเต้นแล้ว อยากเล่นแล้ว ส่วนวันนี้ไปเดินป่า เดี๋ยวพาไปปล่อยป่าครับ คุณผู้ชมฟังดิ เพลงแม่งโคตรเล้าอ่ะ เพลงแม่งเล้าหรือมาก เล้าหรือ เข้ามาแล้วก็เจอแลนด์มาร์คทุกคน はいすいません e チケット
E ticket. Okay, go to entrance. Okay.
はい
Have a good day.
คาวาอี้มาก อันนี้ก็คือถ้าคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อตั๋วมาก็ต้องมาซื้อตั๋วก่อน แต่อันนี้เราก็เหมือนกับแค่ว่า เดินเข้ามาเลย แล้วก็รอเข้าสวนสนุกอย่างนี้เลย ภายในสวนสนุกนะครับ ตอนนี้มีแค่ staff นะครับ แต่ผมอยากเห็นบรรยากาศก็คือ มันจะเป็นเหมือนซอมบี้ไหมซอมบี้ใน The Walking Dead แล้วก็มาต่อแถวเขาเรียกว่า มาหาจุดทำเลดีๆทำเลดีๆในการโกย <laughs> โกยเข้าสวนสนุก อันนี้คือพวกบัตรเบ่งครับพวกบัตรเบ่งจะนี่ได้เข้าไปเล่นก่อนสวนสนุกเปิดนะครับซึ่งมีอยู่น่าจะประมาณ6คน นะเล่น6คนนี่ไม่สนุกหรอกเนาะ โอ้ตาตอนนี้นี่ร้อนตาราวเลย <laughs> ต้องเล่นพร้อมกันหมดนี่ <laughs> Flying dinosaur เนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดเครื่องแรกเลยเพราะว่าเอาแบบให้ตื่นก่อนเพราะว่าตอนนี้เราแบบน่าจะง่วงๆใช่ไหมพี่ปา นะง่วงก็เลยเดี๋ยวจัด Flying dinosaur ไปก่อนเลยเดี๋ยวจะวิ่งเลยนะครับ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชม ออกตัว <laughs> วิ่งแล้ววิ่ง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 
ตื่นมาทำอะไรอย่างงี้ด้วย
เอ้ย ถึงแล้วโซนแรก โซนนี้เลย พวกร้านค้านี่ยังไม่เปิดเลยนะแต่เรา มาเล่นก่อนเลย โอ้ นี่ หมุนหัวของเรานั่นเองเครื่องนี้ โอ้ The Flying dinosaur เอาละครับเรามากับผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ไดโนเสาร์ เดี๋ยวรู้เลยว่าลงมาจะเชี่ยวชาญเหมือนเดิมไหม เขาบอกว่าเครื่องเล่นนี้ไม่ควรเอาโทรศัพท์นะแล้วก็หรือกล้องอะไรเนี่ยหยิบขึ้นมาถ่ายนะเพราะว่าเครื่องเล่นมันจะเป็นแบบเราโดนจับบินนะอยู่ที่เกี่ยวหลังอ่ะเหมือนโดนไดโนเสาร์เกี่ยวหลังแล้วก็พาขึ้นไปบินเพราะนั้นค่อนข้างอันตราย งั้น เดี๋ยวเครื่องเล่นหวาดเสียวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมา ถ่ายให้ดูแล้วกันอันนี้ขอตัวไปเล่นก่อนไปกันครับเฮ้ยคือแบบเสียวมากคือตอนขึ้นมาป้ายมันบอกว่าถ้าคุณเป็นโรคเกี่ยวหัวใจไม่ควรเล่นก็แบบขนาดนั้นเลย ลองคิดดูโดนทิ้งดิ่งอ่ะโดนทิ้งดิ่งโดยที่ขาไม่อยู่กับอะไรเลยดู เอาหน้าลงมาอย่างเงี้ย <laughs> นี่เลย ต้องมาโดนจ้า ไปเข้าห้องน้ำครับ <laughs> อันถัดไปที่อยากแนะนำให้มาเล่น The Amazing Spider-Man I love you Spidey รอ 5 นาทีเท่านั้น <laughs> ออกมาจาก Spider-Man เดี๋ยวไป Harry potter ต่อ พอดี Express ตอน 11:10 พอดีนะครับ เราเข้ามาถึงโซน Harry potter ว้าว แล้ววันนี้ เราก็ใช้ Express แรกเป็น Harry potter
ありがとうございます。失礼しますね。はい、ありがとうございます。
โอ้โห จะรอดไหมครับเนี่ย เล่นเสร็จแล้วครับ หวาดเสียวอยู่ เอาเรื่องอยู่ สนุกมาก ต้องมาโดน สมแล้วล่ะที่เขามาเล่นกัน รอคอยต่อคิวกันเป็นชั่วโมง
มันคือที่ย้อนเวลาของเฮอร์ไมโอนี่
ไป มีคนเลือกไม่ถูกครับ
Nope.
ดูความเบ่งของ Express ครับ เป็นเครื่องเล่นเครื่องหนึ่งที่ฮิตมาก เราเดินชิวๆเลยจ้า ห้องนี้อย่างน่ารัก เป็นห้องรอ ก่อนเข้าไปเครื่องเล่นของมินเนี่ยน ขอเตือนว่า ก่อนเล่นเครื่องเล่นก็อย่ากินเยอะ เวียนหัวไหมครับ
เวียนหัวมากเลย
เวียนไหม
เวียน
<laughs> เรียบร้อยครับ และนี่คือทั้งหมดของ USJ Universal Japan ฉบับของพวกเราเองนะครับ ก็อยากให้มาเล่นกันสนุกจริงๆนะครับ ชอบเครื่องเล่นไหนก็จัดไป ดูอย่างเดียวไม่สนุกเนาะต้องมาเล่นเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกัน นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูพาเลทก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า